และคลิปนี้ผมจะบอก หก ขั้นตอนทำให้คุณขายสินค้าได้ทุกอย่างครับ ในการขายสินค้าในการปิดการขายเนี่ยคุณต้องรู้ หก ขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับคือการสร้าง trust ครับหรือว่าการเปิดใจครับ ถ้าคุณไม่ผ่านขั้นตอนแรกอีก ห้า ขั้นตอนที่เหลือไม่ได้ผลเลยครับ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวเขาคุณมาเพื่อช่วยเขาคุณไม่ได้มาเพื่อขายของครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับเมื่อคุณเปิดใจหรือสร้าง trust ได้แล้วคือค้นหาความจริงว่าความจริงแล้วเขาต้องการอะไรครับ เขามีความต้องการอะไรเบื้องหลังนั้นเขาต้องการสินค้าคุณไปแก้ปัญหาอะไรครับและขั้นตอนที่สามคือถึงจะนำเสนอสินค้าเมื่อคุณรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร คุณนำเสนอสินค้าที่ตอบโจทย์ปัญหานั้นได้ครับและข้อที่สี่ครับคือการแก้คำปฏิเสธถ้าคุณนำเสนอปุ๊บก็ยังมีอะไรตะขิดตะขวงใจคุณแก้คำปฏิเสธ ขั้นตอนที่ห้าครับคือทำสิ่งที่เรียกว่า trial close ครับหรือการทดลองปิดการขายครับ คือการวัดเรตติ้งว่าถ้าคุณปิดจริงๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับการเราเรียก sound check ดูก่อนแล้วก็ขั้นตอนที่หกคือปิดการขายจริงครับ ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับให้คุณไปดูได้นะฮะที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit นะครับก็จะมีวิดีโอที่บอกเรื่องนี้อยู่กว่า หกถึงเจ็ดร้อย วิดีโอนะครับแล้วก็ทุกวัน เวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปใหม่นะฮะบทเรียนใหม่สอนเรื่องของการปิดการขายลงรายละเอียดในแต่ละอันคุณสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจหรือว่าที่ Line at sign Bank Supakit นะครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ